สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดลาบให้กิน
ก้อยก้อยก้อย
ก้อยเนื้อ ก้อยซีนบ้านเฮา
นั่นแหละ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เกลือเกียร์ใส่หมดแล้วนะ อ้าวเอาแล้วแล้วใส่ลูก
นี่ขั้นตอนนี่พ่อบ้านเด้อมานี่เด้อพ่อบ้านฝีมือพ่อบ้านเด้อ
ใส่กับพวกโหนะวันดับแรกเด้อ
แม่บ้านเฮ็ดบ่เป็นเรื่องลาบ <laughs> เฮ็ดกับกับข้าวแบบ
นอน นอนดีแล้วแหละอ่ะเพชรเพชรลงไปแล้ว
ภาคกลางน่ะเป็นแกงหน่อไม้น้ำมันเป็นแต่ลาบซีนนี่
เพชรเพชร จบไปเนาะ
บ่เป็นปานใดพี่น้องโอ้ย
จบแล้วจบแล้วมา คนก่อนอันดับแรก
อย่าลืมใส่ปลาแดกนั่นนะปลาแดกอ่ะแซ่บนะ
ไปได้หรอ
อืม
นะเอาไปได้
พอดีใส่เบิดหั่นนะ
หืม
เออเชื่อข่อย น้ำต้มพี่น้อง น้ำต้ม
สต็อปสต็อป
พอแล้วเราน้ำเจ้า
อ๋อพอแล้วยกแล้วอ่ะ
บ่บ่ยกจังหน่อยจังยก ก็ถ่ายคลิปอยู่ บ่มีหยังหลายพี่น้องมีตับ
เป็นนั่นแหละ
มีผ้าขี้ริ้ว จุดเด่นใส่พระเอกลงไป
ใช่เลย
ใส่เขาก็ใส่กันทั้งนั้นนะปลาแดกเป็นนัว
นัวใส่ละลายจะได้นัวนัว
พอแล้วนัวเยอะ ใส่เยอะอร่อย ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย นี่ดูกัน ขั้นตอนคลุกลาบ ลาบซีนก้อยซีน พริกจะเอาคือใส่น้อยน้อย
น้อยเหรองั้นมันเผ็ดอีกหน่อยได้ให้กัดพริกเหรอยังน้อยกิน
เล็กน้อยกินด้วยเหรอ
เอาคั่วซุกให้หน่อยนะ
เช็ค
คั่วซุกแล้วบอก
ไม่รู้ไม่ได้
เนี่ยผู้อื่นกินเผ็ดบ่ได้เลยท่าน มาสั่ง ไปอ่ะ
บ่พอไม่พอก็ชิมเบิ่งนะเจ้า
ชิมหมดเลย
เจ้าพ่อเขากับพ่อเขากินบ่ได้เขากินบ่เป็น ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่บางคนก็บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อคือบ่กินดิบคือข่อยนี่แหละคนก็บ่กินกินบ่เป็น
อย่าง
เอาไปคั่วก่อนนะกินได้อยู่ เอาเกลือลงไปใส่เกลือลงไป
โอ้
ด้วยหก อ้าวอันนี้ผักเด้อเขาสิบรรยายก่อนเด้อ
ใส่ใส่มา
ผักชีใบเลื่อยต้นหอมผักชี ผักชีหอมอะไรแล้วก็ใบสะระแหน่ อ่า ใส่ลงไป บ้านเราต้องใส่งอกน้ำถั่วงอกแซ่บ แซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ทุกคู่ทุกคนตอนนี้กำลังเที่ยงนะ
สองมือแล้ว
เนี่ยเก็บท้องเอาไปกินอันลาบโดยเฉพาะนะเนี่ยข้าวเสากับบริกินเด้อ ไปกินตอนที่มันสุกแล้วรอมัน คั่วแล้วแล้วค่อยกิน ใส่อีกพริกจะหั่น เป็นเนื้อเลอแซ่บบ่
อย่างเด้อแบบนี้เด้อ เดี๋ยวจะไปทำไมหน้าบ้านก็อยู่หลังบ้านนี่ดีแล้ว
วันนี้มีเด็กๆมา เดี๋ยวจะไปกินที่สวนโน่นนะไม่ได้กินในบ้านเด้อพี่น้องเด้อจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ้ง บรรยากาศที่สวน วันนี้ซุมแซววันอาทิตย์ วันอาทิตย์หมู่มาเล่นน้ำ เออขอแตะได้ไหมแตะปลายลิ้นเฉยๆอืมจางมากเลยค่ะพี่เบิร์ตอือฮึ
พอ จางเหรอ
สำหรับพอละจาง
อืมแล้วเติมพักเป็นอย่างไรเนาะ
ใส่โรดน้ำปลาเจ้า
ใส่หลายยังมันเข้มเออ
พริกอันความจริงเขาต้องใส่พริกซอยลงไปพริกขี้หนูซอยแต่เขาบ่ต้องเดี๋ยวเด็กหน่อยมันสิกินบ่ได้เนาะ
อืมพอพอ
เขาต้องกินแบบกัดเอา
อืม พอไปเติมอีกถามหมูอีกรอบนึง
กัดพริกเอา
โอ้แซ่บก็แซ่บมา สกีเพียมีนะ
ที่เปียใส่ในในหม้อนี่หมดแล้ว
อ่าอ่ะพอ
กินไม่เป็นนะพอแตะได้ไหมนิดเดียวเองว่า
โอเคยัง
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะว่าเราบริชิมตอนมันไง
พลาดพลาด จะคั่วไหมพอ
คั่วก็ให้เด็กหน่อยกินนั่นแหละแต่คอยกินกับอะไรแต่คอยจะกินแกงขี้เหล็ก
จบละ อืม จบละ แซ่บแซ่บมาชิมก่อน อืมครับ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 
โอเคเดี๋ยวไปดูตอนกินเนาะพี่น้องนะสอง
กินกินแต่คนสวัสดีก็ได้
ถ่ายแล้ว
อ่าสวัสดีวันนี้นะ
มามา
มามามากินลาบชิ้นมา
เลยสบายเลย
เออ
เอาเจ้า อืม
อ่าจ้ะ
กินก่อนแล้วได้มื้อเที่ยงได้เลยนะ
เอาแล้วไปเลย
มื้อเที่ยงได้มื้อเที่ยงนะ
กินไปน้ำไรแมงวันไปน้ำเด้อดิ
มันมาหลาย
แมงวันก็หลาย โอ้ชัดได้มองนี่ฮะชัดชัดได้
ก็
กล้องค่ะ
พักมันเริ่มแล้ว
อืม
ไล่มัน
ธรรมชาติ
เออ
เอามามันชัดยุ่งมั้ง
ก็ง่ายจำทานว่าวัน
บอกเป็นยังเดี๋ยวค่อยสิเอาอันนั้นมา
อืมมาอะไรเนี่ย ให้มือกล้องไล่มั้ง
มามามา
มามามาเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวกันมา
อืมมันเข้าเข้าเช้าเข้าเที่ยง
โอ้ย ลาบจีนเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ขอโทษนะ แมงวันมันตอมมันนั่นขี้เพียนี่แหละ
มีเพี้ยใช่อยู่อ่ะ
ลาบจีนลาบจีน
นี่
ใช่เหรอใช่เพี้ยมา
อืม
เออ
มันยังเนาะ
กินแบบทุลักทุเลเนาะพี่น้อง
กินไปเนี่ยมันอย่างแซ่บ
เหรอ ลูกทุ่งลูกทุ่งเลย
อย่าซูมกล้องเข้าไป จามเริ่มเทิมนะแต่ว่าเอากล้องมาอย่างเงี้ย
อะไรเข้าไปเบิ่งกันกดไลค์กดแชร์นำเลยเด้อ
ให้มันวันเข้าไปน้ำเนี่ยมันจะไปจะไล่มันหนีเขาเขาเขาน้ำเนี่ย
แมงวันก็อยากออกกล้องคือกันเด้มันก็ได้
อืมเอาเลย
ว่าไปไล่มันอยู่
อ่ะมือกล้องอะไรแมงวันใส่
แซ่บเลยแซ่บเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอเค กำลังหอน
ลาบจีนเนี่ยหมูแซ่บไปใช้
อ่ะบ่วงบ่วง อืม
บวงมาครบอยู่บ่บวงจ้ะค่ะ
บ่วงบ่วงบ่วงครบครบ
มาครบแล้วครบแล้ว
ครบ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 
อืมบ่วงบ่วงอืม
เออ กินไปน้ำไล่ไปน้ำแล้ว
อืมเออเออ
แมงวันหลายเลย
เอ อบดเฮาให้กินเนื้อเขาไม่วันมาลายดิเนี่ย
อืมมา มามือกองมากินมามือกองมือกองมากินมาออกแล้วมา
กองไรเหรออะไรกอง
กิโลดกิโลดกิโลด
มาจ้ะ
กองกินอะไรดิบมา
บุกินดิบเออ
มา
ป้าน้อยกินลายๆเจ้าหัน
อืม ว่าแล้ว
เออ คนจอยกินลายๆโลด
อืม
เมื่อกี้นี่ลืมถ่ายผักให้เบิ่งเนาะพี่ผักกันอยู่ไกลลืมจะถ่ายภาพนิ่งหน่อยโอ้ยเจียวไว้ลง
อัน บีปลอมบ่ยายเนี่ยวะมันนี่คือบกขมวะ
อืมเจ้าเพิ่มเอาบีพก
อืม ปกติจะใส่จำนี่อันนะขมปีแล้วก็เขาบอกให้ใส่อันเป็น
บีพกเลย เขาสั่งอะไรเนี่ยเขาบอกหมูบอกเอา
มันหลาย
ขวดหัน
บีพก
ฮะ
มันหลาย
บอก
อืม
บีพกมาเลย
มีพกเอาเหรอให้
บีพกมา
อืม ไม่ใช่แก้วแล้วเดียวว่าขมปิดอืม
ถ้าบีประเภทบีขวดนะอีกอย่างนึง
น้ำชุบฮอดจะบอกป้าน้อยหัน
อืม
เอาบีพกเลย
น้ำชุบหัน
ถึงอยู่
มีพกมาจังเฮ็ดเหมือนมีกวนน้ำบ่เฮ็ดนี่กินเนาะ
อืม
อืม พุ่นเด้อพริกทางพุ่นก็มีคนใส่ให้
บีพกโอเคเลยแหละ
อืม
อยู่ในผักหัน
มันว่ากินพริกเนี่ยมันจะฮ้อนหูดีได้คนมาเถอะ
เนาะ
อืม
ลองมึงกัน
เมียจมแมงฮ้อนแล้ว
โอ้ย นั่ง นั่งตากแดดก็ฮ้อนกัน
เอาแล้วว่าเราไปจัดแล้ว โอเคแล้วฮะ
มือกล้องเขาไปกินน้ำก่อนนะ
อืม
อืม จกไปข้าวจกไปทางนาไปส่ง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเขาปิดปากเลยพอเห็ดกับเขา
อืม พอทีครับ อืม
อืมได้เลย
พอเอาน้ำแข็งมาเป็นอันนั้นเลยเนาะ
อ่าหมดอยาก
เคาะเคาะเคาะก่อน
บอกอย่างนั้นกินไว้ทางไหนกันแล้ว
อืม
เออ
อืม
มันนี่
บ่ต้องทาก็ได้นั่นก็ได้ ตะโกนบอกแล้วกัน
เอาบ่
เจอปนังทา
ตักมาเฮ็ดเลยนะ
เอาเห็นมาที่
ก็หิวพอดีเลย
อืม
ได้ไปเข้าไป
นั่งท่ามือกองหมดแล้วกินเลยทางนั้น
เข้าไปนี่แหละ
ผู้หนึ่งนั่งตาผู้หนึ่งกินนักวิพผู้หนึ่งถ่ายสุดแล้วแล้วบ่
ได้แล้ว
กินไปแล้วอิ่ม
ผู้นึงจนเมื่อแล้ว <laughs> มั่วแล้วเมื่อวันนี้
เมื่อเมื่อเรา เข้า
บ่เมื่อแล้วว่ะ
ยัง
ยุงกินแต่ผ้าเลย
เราจะว่า เราจะว่า
อืม
ก็เรียนยุ่งเหรอ
ยุ่งจะเข้ากองเข้าเขาอยู่เขา
บอกไง
แต่วันมันต้องพาน้องมาไม่วันเลย วัน มันต้องพาน้องมาทำบักก้อดอก
จะเอาพี่กินนู้นหน่อยเม็ดเดียว
พาน้องไปพ่อพ่อ ไปย่างเขาไปเลยจังเลยพ่อไปกินข้าว
สู้โกขาดมาเรื่องเนาะ
ย่างเลย
เอาเบื่อแล้วบ่
เพื่อพ่อแล่นเข้าไปหมดท่านนั่นเหรอ
จบขาดบ่
เดี๋ยว มันแล่นมันอยู่เด้อ อืม
เย็นเย็นเนาะอยู่นี่เนาะ
อืมเดี๋ยวน้องเจอจะวัน
มันจะพูดยิ่งน้อยบ่เหรอ
เย็นได้พี่น้อง
ตอน
เย็นแล้วก็แมงวันกันหลายกินบอลอีก
ไม่ต่อไม่ต่ออืมอืม
ไม่ใช่บางฮอ
อืมอืม โคตรแล้ว
สุกยัง
อืม มันต่อไปตัวนี้เนาะ
มันกระเด็นมานี่
ไอ้พันชั้นเนี่ย อืม
เราหมดแล้ว
ตัวเหนียวเหนียวเนี่ยครับ ซีนมือประมาณไหนนะวะ ไปไหน
พักแล้วครับ
เอาไว้
พักจิบอกกินให้ยิงอันนั้นเด้อกินให้เยอะๆกินให้หลายๆนะ
กินมะพร้าวเนี่ยแซ่บฮะ อืม
กินน้ำพี่น้องหาจนไหล
อืมน้ำเขาป้องครับ
เออกินน้ำเมื่อไรโอ้ยจังว่า
อืม
ทำตะน้อยหมดถึง
กินน้ำชาบ่
อืม
เออ
ห่ออย่างมันต้มมะ
อ่า
พอดีนะ
ถึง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  น่ากินถึงบ่แหละ
สุดยอด แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม
เชียบหลายเชียบหลาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
ลาบจีนบ้านเฮา
ให้เราจะไปพายเขาคิดเราจะนัดฮะผมพาเราไปเถอะ
เออพี่น้องเอ้ย
ให้ไปถ่ายยายนัดด้วย ให้ไปถ่ายยายนัดด้วย
มาเถอะกิน
อืม
มีบุญเทิงอะไร เราเจอบีเอาใครเนี่ย
มาเยือนหัวหน้าเพิ่นมื้อนี้โอ้เพิ่นสร้างสรรค์น่ะ ลาบชิ้นเว้ย
ก็กระโดดมา
กระโดดก็มีนะ
อืม
อ่า
อืม เออ
อันนี้เด้อพี่น้องเด้ออิ่มไปเด้อนี่เด้อ
เอ ออิ่มแล้ว
โอ้เหลือมันเนี่ย
โอ้โห
มัด
สบายดีสบายดี
ว่ามากินข้าวกันครับ
สังสรรค์เนาะมื้อนี้ชุมนุม
อืม
สบายดีสบายดีอ่ะ
สังสรรค์สังสรรค์นักแข่งกัน
สบายสบายดีพี่น้อง
อ่าโอเคโอเค
สบายดีสบายดี
อืม
อย่าลืมเด้อแต่ก็ติดตามไปเด้อ
เออ
อย่าลืมกดติดตาม
บายบาย
subscribe ให้หน่อยนะพี่
บ
กินข้าวอยู่สวน
น้องทุก
าย
มาเนี่ยอ่ะอืม
คน
อืม
สบายดี
อืม